You feel like summer days to me, warm, tender, sunny rays. I hope that we are meant to be. You say nothing at all to me, yet
นี่วันนี้เราจะมาเที่ยวฟาร์มแกะนะคะ
this
เพิ่งเปิดเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในเขาจะปล่อยแกะหรือยัง
อาข่าฟาร์มวิวนะครับ
บัตรก็สองคนละหนึ่งร้อยค่ะ ท่านคะ สองท่านสองร้อยค่ะ
ไป
ใช้ฝ่ามือวางตรงปุ่มสีน้ำเงินแล้วเดินเข้าไปทีละหนึ่งท่านนะคะ
ไหนอะมันเข้าไม่ได้อ่ะเดี๋ยว
ใช้ฝ่ามือแตะค่ะ เอาฝ่ามือออกสักครู่นะคะ
โอเค เราทำไม่เป็นไป ลองไปดูโอ้
นี่ใส่กระเป๋าก่อน
บรรยากาศ
Never cared much about fitting in, what's right or a sin. But as you stand before me, I give in.
ยังไม่ปล่อยแกะ
Picture frames, lavender paint, they all live here within this romance. I get the chance to stop the run and be the lucky one.
ใครอยากกินตามมา
Picture frames,
โอ้ย เราไปซื้ออาหารแกะอะเขาไปยืนรอตรงนั้นเลยอ่ะ
มันมาแล้ว มาเลย
มาใครอยากกินตามมา
เอาตรงมุมตรงตรงหญ้าดีกว่าไหม
ไหนให้น้องกินหน่อยนึง ให้น้องกินหน่อยนึงก่อน
อ่ะ เธอถ่ายก่อนดิ
เอาเนี่ย
ไม่ถ่ายถ่ายถ่ายนู่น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 
ให้น้องกินก่อนให้น้องกินก่อนเฮ้ยอย่าแย่งกันสิลูกอย่าแย่งกัน
อันถ่ายโอ้ยมาเต็มเลย อันไปถ่ายรูปให้ฉันหน่อย
That I'm the lucky
เร็ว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 อันเอากล้อง
I'm your chosen one.
เอากล้อง
Picture frames,
อ่ะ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 เอาตัวเดียวก็ได้เอาตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
เอามาตรงนี้ เอาไปตรงนู้นเยอะๆหน่อยนู่นตรงนู้นตรงนู้น
เอาคุณตามมาอ่ะคุณได้สิทธิ์เดี๋ยวนี้
เอาตามมาให้เขากินเยอะๆหน่อย
คุณได้สิทธิ์เดี๋ยวนี้เดี๋ยวก่อน
เร็วติ๋วตามมานี่ มาเร็ว
โอ้ยอย่าชนกันดิ
เอามาตรงนี้เยอะๆติ๋ว
มามามาตามมานี่ตามไว้ก่อนถ่ายรูปสักที
มานี่เลยเออเออมาใส่ดิเร็ว
ไม่ได้ถ่ายรูปสักที
มาเอาตรงเยอะๆเลย
อ่านเอาเอาถ่ายถ่ายรูป
ก่อนเยอะ
โอ้ยลูกไม่เนี่ยไม่เอาแบบนี้ โอ้ยโอ้ย ใจเย็นดิ เลอะแล้ว
เออ ไม่พอใจใช่ไหม <laughs> กระโดดถีบเลย
หัน ฉันพูดฉันว่าเราถ่ายรูปได้เลย
ไอตัวนี้มันตื้ออ่ะ ให้มันกินเยอะๆมันหิว
ไปนู่นมั่งไปนู่นมั่ง
รอบสุดท้ายแล้วอาหาร
ไม่เอาฉันกลัวจะโดดใส่ฉันน่ะ
ตัวเล็กตัวเล็กมันอยากกินเดี๋ยว ให้ตัวเล็กหน่อย
Right here with me. Now I'm yours.
กระโดดถีบเลย <laughs> ไป
All yours, baby.
เหนื่อยถ่ายรูปหน่อย
Now I'm yours. Now I'm all yours. All yours,
นี่น้องแกล้งเพื่อนทำไม นี่นี่ ชนกันละโน่นโน่น นี่ <laughs> ดูน่ารักดูเขาเล่นกัน ไม่รู้เขา เขาเล่นกันหรือเขาทะเลาะกัน
เขาเล่นกัน นี่ไหม
นี่พอซื้อเสร็จก็นี่ พอซื้อเสร็จก็กินกันเลย ไปโน่น <laughs> ต้องเอาอาหารล่อไม่งั้นไม่ยอมไป <laughs> นี่นี่เดี๋ยวนี้เดี๋ยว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 สองตัว
อะไรลูกจะกินอะไรอ่ะ
เอาไหม
จะกินอะไรคะ
กินน้ำแดงไหม ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กก็เท่ากับเด็กเนี่ยเด็กเนี่ยรุ่นเดียวกันเลย รุ่นเดียวกับหนูเลย กินอะไรได้เนี่ย กินแดงโซดาละ ชาไทย หมอกปลิวเข้ามาหาตัวเรา นี่ น้องเข้ามาถึงนี่เลยอ่ะ
เหนื่อยไงแดดร้อนขอพักก่อน
<laughs> ขอพัก
หนูเหนื่อยแล้ว
เหนื่อย
ขอพักก่อน มาลูกมา มา
เอาไหม
ไปอยู่กับมาม่าไวๆเลย
มาม่าไวๆยำยำนิชชิน
มาม่าไวๆ นิชชินยำยำแหมเธอก็ให้เล่นเนาะ
ในครอบครัว
ให้เล่นเนี่ยเหนียวแล้วเนี่ยไปอาบน้ำได้ละ ไอ้นี่มันต้องเป็นลูกตัวนี้เหรอ จะเป็นแม่ลูกกัน
มากันใหญ่แล้ว
อันนี้เป็นหมาต้อนแกะอันนี้ตัวนี้เขาชื่อ
มาต้นแกะชื่ออะไรครับ
โอโน่
อันนี้โอโน่
โอโน่
ตัวนั้นชื่ออะไรนะ
วาวาครับ
ตัวนี้ชื่ออะไร
วาวา
วาวาเป็นตัวเป็นอ้าวเป็นตัวผู้ทำไมชื่อวาวา
เป็นตัวผู้ครับใช่ครับผม
อะไร
<laughs>
<laughs> เก่งมาก
ตัวน่ะไปนู่นละ
เหนื่อยมากเหนื่อยเหนื่อย
ดูแต่ในคลิป ตอนนั้นมีโอโน่ตัวเดียว ที่ดู
ก็ จะมีถ้าสองตัวครับแต่เวลาเราต้อน
สองตัว
ขอผัดกัน
แกะ ใช่
อ่า
วันนี้เขาออกคู่เลย
อ๋อแล้วไม่ได้ใส่ชุดอะไรอ่ะชุดที่เป็นสีน้ำตาลเหรอน้องอ่ะ
อ่าอันนั้นจะใส่เฉพาะวันหยุดหรือว่าวันเสาร์วันอาทิตย์ครับผม
อ๋อก็มีชุดพนักงานเออเราเห็นถ่ายชุดนั้น
ใช่
นี่มาถ่ายกับชุดอาคาหน่อยเราเพิ่งไปถอยชุดอาคามา
อืม
ตอนนี้มันเขาเรียกอะไรนะแกะหน้าดำ
แกะอะไร
แกะซับโฟกครับหรือว่าแกะซับโฟกครับ
แกะตะโป
อ๋อ
อ๋อเรามาดูซิโอ้แกะหน้าดำ
นี่ครับผม
ไปดูแกะหน้าดำ
อ่ะ
เปิดประตู
แล้วทำไมเขาต้องเรียกไอ้เขาเขาเขาเลี้ยงแยกกันเหรอ
เขาต้องแยกกันนะคะ
ใช่ครับเพราะว่าแต่ละสายพันธุ์มันจะไม่เหมือนกันครับเวลา
ทำไมอ่ะ
อ๋อ
ผสมพันธุ์หรือว่าออกลูกมาหน้าตาจะไม่เหมือนกันครับผม
อุ้ยน่ารักเชียว น่ารักเชียว
อ่ะแล้วไม่ปล่อยเขาไปข้างนอกอืม
อ๋อค่ะเขาอยู่ในนี้
อันนี้คือบริเวณที่ น้องเขาจะอยู่ครับผม
โอ้เราไม่ได้ซื้ออาหารมาให้น้องเลยนะเอาไปถ่ายรูปกัน มาดิเราอยากเข้าไปถ่าย
อันนี้ลูกเขา ลองดูลูกเขา หน้ายังไม่ดำ ต้องรอโตก่อน
อันเอากล้องมาฉันจะไปถ่ายรูปกับเขา
น้องถึงจะหน้าดำ
เดี๋ยวต้องปลดอันนี้ออกเลย
อ๋อ
ใช่ไหมต้องเปิดอันนี้
ใช่
ไม่เอาเอาเข้าไปสิเดี๋ยวก็ลุมเดี๋ยวโดนลุม
ไม่ลุม เขาไม่ลุมหรอกลุมเหรอ
อย่าเลยไม่เอา ก็บอกเดี๋ยวชุดเลอะ
มันเลอะไปแล้วอะ มาถ่ายรูปดิ
ทะเลหมอกยามเช้านะครับที่อาคาภูมา